สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระชัยวัฒน์ กู้ชาติ หลวงพ่อเณร วัดทุ่งเศรษฐี กรุงเทพมหานคร องค์นี้เป็นพระชัยวัฒน์ลอยองค์ เนื้อทองผสม ขนาดสูง 2.3 เซนติเมตร พุทธคุณจะเด่นด้านขจัดอุปสรรคต่างๆ พ้นภัย มีชัยชนะเหนือศัตรู ส่วนด้านหลัง จะเขียนว่าพระชัยวัฒน์ กู้ชาติ หลวงพ่อเณร ท่านได้อยู่อาศัยที่วัดสลุดกับหลวงพ่อทับ ซึ่งหลวงพ่อทับนั้นเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว และเป็นศิษย์ของหลวงพ่อทองวัดราชโยธา ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากหลวงพ่อทับ จนกระทั่งได้บรรพชาเป็นสามเณร พอบวชได้เพียงปีเดียว ก็มีลูกศิษย์สร้างเหรียญถวายกันเลย หลวงพ่อเณรท่านได้ตำราเก่าของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ตกทอดมาถึงหลวงพ่อเณรแบบเต็มสูตร รวมถึงตำราหลวงปู่ทองวัดราชโยธาด้วย และท่านยังได้เดินธุดงค์แสวงหาความรู้จากเกจิดังอีกหลายท่าน ตั้งแต่ยังสมัยเป็นสามเณร ท่านได้ธุดงค์ไปที่ต่างๆ ทั้งในไทย พม่า ลาว เขมร เพื่อศึกษาวิชาความรู้ด้านต่างๆ เมื่อกลับจากธุดงค์ ท่านได้สงเคราะห์ศิษยานุศิษย์และญาติโยม ที่ทุกข์ร้อนด้วยสาเหตุนานาประการ กิตติศักดิ์ท่านล่ำลือแผ่ขยายวงกว้าง จนกลายเป็นครูบาอาจารย์ของบุคคลทั้งหลาย หลวงพ่อเณร ผู้เป็นทั้งอาจารย์ ดูดวง ดูฤกษ์บวช ท่านยังได้ศึกษาวิชาจากหลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ยังได้วิชาสายหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จากหลวงปู่ฤาษีลิงขาว ช่อ ศิษย์เอกของหลวงพ่อปานอีกหนึ่งรูป ศึกษาวิชาจากหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน จังหวัดลพบุรี ไปกราบหลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรรัตน์จังหวัดลำปาง เป็นศิษย์หลวงปู่คำแสน วัดป่าดอนมูลจังหวัดเชียงใหม่ ศึกษาวิชาจากหลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ ได้วิชาศิษย์ครูบาศรีวิชัยจากครูบาหมวก วัดดอนชัย ได้วิชาจากหลวงปู่อินวัดลาดท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี หรือหลวงปู่อินเทวดา ศิษย์หลวงปู่จันทร์วัดนางหนู และหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นศิษย์หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด หลวงปู่ค่ำวัดวังหว้า หลวงปู่ชื่นวัดมาบข่า หลวงปู่นิดวัดทับมาจังหวัดระยอง เกจิดังในสมัยนั้น หลวงพ่อเณรไปกราบแทบทุกองค์ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพ หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามกาญจนบุรี พระปลัดใบวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง หลวงปู่เมียนวัดโพกบเจาจังหวัดอยุธยา หลวงปู่หวดวัดสุวรรณดารามอยุธยา หลวงปู่พรหมมาเขมจาโรวัดสวน หินผานางคอยจังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่เคนวัดแต้อุดมสุข หลวงปู่ชื่นวัดตาอี หลวงปู่ฤทธิ์วัดชลประทานราชดำริ หลวงปู่ผูกวัดเกาะ และยังมีศิษย์สายวัดตโนดหลวงเช่นหลวงพ่อเป่งวัดวังไคร้จังหวัดเพชรบุรี สายหลวงปู่สุขวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร วันนี้ก็พามาชม พระชัยวัฒน์กู้ชาติ หลวงพ่อเณรวัดทุ่งเศรษฐี เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ